สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวธงนาดู channel มาแล้วครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเข้าฮั้วเข้าสวนครับ เข้าป่าบักทันของบ่าวธงครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่หนึ่ง มกราคมครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม ครับพาพี่น้องมาเบิ่ง สวนบักทันสามรสแสงทองของบ่าวธงครับ เก็บมาข้ามปีนะครับพี่น้อง เก็บมาตั้งแต่ รุ่นนี้เก็บมาตั้งแต่วันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เก็บมาข้ามปีจนถึงวันที่หนึ่ง มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับก็ยังดกคือเก่าเลยพี่น้อง เก็บทุกมือครับ เก็บทุกมือมือละห้าสิบถึงร้อย ช่วงนี้ถึงร้อยกิโลครับแล้วมือก็ร้อยยี่สิบกิโลครับ พาพี่น้องมาเบิ่งครับ ก็ยังดกดีพี่น้อง กับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดสนใจครับผู้ใดสนใจ อยากสิปลูก ต้น พุทรา สามรสสองแสงทองครับเพื่อสิมีรายได้เพิ่มกะ มีรายได้เพิ่มรายได้เสริม <coughs> ผู้ที่ว่าออกจากงานมา บ่มีแนวเฮ็ดคิดหาแนวเฮ็ดหรือว่าผู้ที่เฮ็ดเฮ็ดงานอยู่อยาก เฮ็ดเป็นอาชีพเสริมกะ เข้าไปเบิ่งคลิป ในช่อง YouTube ของบ่าวธงนาดูน channel นะครับเด้อ มื้อแล้วกะ อยากสิเฮ็ด หรือว่าสงสัยอันใดกะ โทรกิ่งกลางครับโทรกิ่งกลางเข้ามาปรึกษาบ่าวธงนาดูน channel นะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าแปดแปดสามสี่สามเก้าแปดหกครับ ยินดีให้คำปรึกษา พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกคนครับ ก็ ต้นพันธุ์ก็มีจำหน่ายนะครับตอนนี้ มีเทิงแบบ ต้นน้อย เอ่อตุ้ม ตัดออกจากต้นครับแล้วก็ มีทั้งแบบต้นใหญ่ครับสูงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเซนครับ ก็ <coughs> พาพี่น้องเขามาเบิ่งสวนนะครับเนี่ย เอาสิลองกัดให้เบิ่งครับ อืม เปรี้ยวหวานฝาดนิดหน่อยครับ ตามต้นฉบับของสามรสแสงทองนะครับพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องผู้ใดปลูกแล้ว บ่ได้กินบ่ได้ขายติดปัญหาแนวใดครับ โทรมาปรึกษาบ่าวธงได้ครับ ยินดีครับปรึกษา เพราะว่า เฮ็ดแล้วประสบความสำเร็จครับ มือใหม่อยู่ครับแต่งเฮ็ด แล้วประสบความสำเร็จ บ่าวธงสิยินดีแนะนำครับบอกว่า <coughs> ใส่ต้นพันธุ์แบบใดใส่ปุ๋ยแบบใดครับ คือประสบความสำเร็จ วิธีการปลูก การให้ปุ๋ยการให้ฮอร์โมนครับการให้ ชุด ยาป้องกันแมลงวันทองหนอนแดงครับ แต่ละช่วงแต่ละฤดูครับ การทำสาวครับผม <coughs> พาพี่น้องย่างเลาะหัวเลาะสวนนะครับพี่น้อง โอ้ยเบิ่งครับ ขนาดเจ็บมาเดือนกว่าเลยพี่น้อง ชุดนี้เริ่มเจ็บตั้งแต่ สิบเก้าพฤศจิกายนแล้วพี่น้องเนี่ย เจ็บมาข้ามปีแล้วครับเนี่ย คิดว่าน่าจะถึงกุมภาอยู่พี่น้อง คิดว่าน่าจะถึงกุมภา หกหกอยู่เพราะว่าเบิ่งจาก หน่วยจากหยังแล้วครับ เบิ่งพี่น้อง เก็บทุกมือเลยครับนี่บ่ได้เว้นนะครับนี่เก็บทุกมือ มือละห้าสิบถึงร้อยกิโลครับช่วงนี้ ห้าสิบถึงร้อยกิโล เบิ่งพี่น้องนี่ ลมนะครับลมช่วงนี้ลมสะบัด ตีซ้ายตีขวาลมแห้งครับก็ ช่วงหน้าฝนหน้าลงหน้าเลยครับนี่ ก็ มีฮอร์โมนครับฮอร์โมนขวเหนียวลูกดก ข้าวเหนียวขวเหนียวลูกดก บูมแปดสิบแปดแล้วก็ฮิวมิกพัดครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจกับบ่าวธงมีไว้จำหน่ายนะครับ มีไว้จำหน่าย แล้วก็ยินดีครับปรึกษาครับ เอาสิพาไปเบิ่งทางพี่ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะ สวน ยามเช้าวันที่หนึ่งครับวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ มาเบิ่งเลยครับเนี่ยว่าพี่น้อง ว่าบ่าวธงเก็บทุกมือครับว่ามันเป็นยังไงบักท่านสามรสแสงทองครับ ก็แสดงว่าเก็บทุกมือได้ก็แสดงว่ามันดกมันสมบูรณ์ครับพี่น้อง กาด มันเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะพี่น้องทยอยไงเลยครับหมูสุกกับสุกไปหมู ต่อคิวกับต่อคิวครับพี่น้อง เมื่อครับพี่น้องเป็นก้อนเป็นก้อนครับ สวรรค์ครับ ผู้เหตุกับสะออน ก็ที่สะออนนี่คือเจ็บทุกมือครับ มันก็ยังดก ดีครับ พาพี่น้องเขามาเบิ่งป่านี่ครับ เป็นครับพี่น้อง สะออนวะครับเนี่ย โอ้ย เจ็บมาเดือนกว่าครับเจ็บทุกมือครับ กับผู้ใดอยากรู้ วิธีการ ตั้งแต่ปลูก การบำรุงรักษา การ ป้องกัน แมลงวันทองหนอนแดงกะ บ่าวธงนาดูน channel ครับยินดีครับปรึกษาเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งพี่น้อง เบิ้งครับเบิ้งเบิ้ง เก็บมาเดือนกว่าเลยครับเนี่ย รุ่นนี้ครับรุ่นนี้ แต่คัน รุ่นตัดต่อกับเก็บมาตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมหกห้านะครับ เบิ้งพี่น้อง โอ้ยว่ะ เบิ้งครับ เบิ้งความดกความสมบูรณ์ครับ กับชีพนี่ก็เป็นชีพ แรงบันดาลใจได้พี่น้อง สำหรับ พ่อแม่พี่น้องที่อยากปลูกบ่ท่านกล้าตัดสินใจครับ ว่าสิ เลือกสายพันธุ์ใดดีปลูกจังใดวิธีการปลูกระยะการปลูก การให้ปุ๋ยการให้ฮอร์โมน การป้องกันหนอนแต่หลักๆอ่ะพ่อแม่พี่น้องก็ ย่านเอาหนอนมาเลี้ยงมันท่องบ่ได้ละครับ กะบ่าวธงกะ ถือว่าเป็นมือใหม่อยู่ครับ แต่เป็นมือใหม่ที่ เฮ็ดแล้วครับประสบความสำเร็จครับ ก็เลย ยินดี เป็นกระบอกเสียงครับเป็นกระบอกเสียงเป็น ให้คำแนะนำสำหรับพ่อแม่พี่น้องครับ เพื่อผู้ใดอยากเฮ็ด กาด ช่วงนี้บ่าวธงก็ขายมือละ ห้าสิบถึงร้อยกิโลพี่น้อง มือละสองพันสามพัน สามพันกว่า มือบ่ได้ก็มือละพันห้าอย่างต่ำๆครับ เบิ่งพี่น้อง โอ้ยว่ะ สวรรค์เป็นก้อนเป็นก้อน บ่ได้สวรรค์หม่องไหนเลยพี่น้องสวรรค์ว่าเจ็บทุกมื้อแต่ก็ยังดก สมบูรณ์เลี้ยงลูกได้ เอา คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับพี่น้อง ถ่ายมาให้เบิ่งว่า บ่าวธงเฮ็ดพุทราสามรสแล้วก็ เก็บมาเป็นยังไงเบิดไป อันนี้ก็เก็บข้ามปีแล้วครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็ เข้าไปเบิ่งในช่อง YouTube บ่าวธงนาดู channel นะครับเด้อแล้วก็ กิ่งกลาง เข้ามาหามาสอบถาม บ่าวธงนาดู channel นะครับ ก็คลิปนี้ สวัสดีครับ